อุโบสถเราก็จะเป็นอุโบสถอเนกประสงค์ชั้นล่างก็สามารถทำในการทำประพฤติปฏิบัติธรรมญาติโยมมาปฏิบัติธรรมได้เป็นอาคารข้างล่างชั้น บนก็เป็นสำหรับพระสงฆ์ทำสังฆกรรมมีโครงการที่จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของสำคัญไว้บนยอดปรียอดของอุโบสถ
ทุกคนรู้หรือไม่ครับว่าอานิสงส์จากการทำบุญสร้างโบสถ์คือครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุข มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต เป็นผู้มีสมาธิสติสัมปชัญญะปัญญาที่ดี เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทอง วัตถุประสงค์รายได้จากการสร้างเหรียญ มหาราชพลิกแผ่นดินรุ่นหนึ่งครบรอบ ยี่สิบเก้า ทศวรรษ ทางอนุสรณ์สถานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจังหวัดนครนายกได้เลือกภาคตะวันออกที่วัดเขาสอยดาวเหนืออำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีโดยมีพระครูวิบูลธรรมโมภาสเจ้าอาวาสที่ท่านเมตตานั่งปลกอธิษฐานจิตที่วัดเชิงท่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวัดอรุณกรุงเทพมหานครและอนุสรณ์สถานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจังหวัดนครนายก
ขออำนาจคุณพระพุทธเจ้าพระคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงอภิบาลปกปักรักษาให้พวกท่านทั้งหลายจงมีความสุขจงมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ
คณะบุญจากอนุสรณ์สถานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจังหวัดนครนายกใส่บาตรยามเช้าก่อนพระฉันเช้าเป็นการสะสมบุญและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
เจริญพร อาตมาภาพพระครูวิบูลย์ธรรมโมภาส เจ้าคณะอำเภอสอยดาวฝ่ายคณะธรรมยุต และก็เจ้าอาวาสวัดเขาสอยดาวเหนือแห่งนี้ ได้มาอยู่ที่วัดเขาสอยดาวเหนือแห่งนี้ตาม บัญชาของพระเดชพระคุณหลวงปู่สมชายทิตวิริโยซึ่งเป็น ครูบาอาจารย์ที่จะมาอยู่ตั้งแต่อุปสมบทอุปสมบทที่เขาวัดเขาสุกิมก็ได้อยู่รับใช้ครูบาอาจารย์ที่วัดเขาสุกิมตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบ จนถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อย สามสิบห้า ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ มีจิตศรัทธาบริจาคสถานที่เพื่อสร้างวัดสาขาปกติก็มีอยู่แล้วหลายสาขาปัจจุบันนี้สถานที่แห่งนี้ก็เป็นวัดสาขาที่ ยี่สิบ มีชื่อว่าวัดเขาสอยดาวเหนือตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ สิบสอง ตำบลทรายขาว อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี เมื่อคณะศิษยานุศิษย์ถวายพื้นที่ให้กับหลวงปู่สมชายแล้ว หลวงปู่ก็ได้มอบหมายให้อาตมาซึ่งเป็น พระเถระของวัดเขาสุกิมในยุคนั้นได้ออกมาดูแลสถานที่แห่งนี้ว่าพอที่จะเป็นสำนักปฏิบัติธรรมพอที่จะเป็นวัดวาอารามได้ไหม ในช่วงเบื้องต้นได้มานั้นก็ มองเห็นภูมิประเทศของเทือกเขาสอยดาวก็ได้พิจารณาดูแล้วว่าเป็นชัยภูมิที่เหมาะสมที่จะเป็น วัดวาอารามได้ในการเผยแพร่พระพุทธศาสนาได้เป็นอย่างดีก็ได้กลับขึ้นไปกราบเรียนหลวงปู่สมชายว่าเหมาะควรที่จะเป็นสถานที่ประพฤติปฏิบัติของ พระสงฆ์ที่สนใจในการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างยิ่ง ท่านก็เลยให้รับฉลองศรัทธาญาติโยมฉลองศรัทธาคณะเจ้าภาพที่มีศรัทธาที่จะถวายพื้นที่แห่งนี้ เมื่อรับแล้วก็ได้มาอยู่ ได้พัฒนาก่อสร้างวัดวาอารามมาตามบัญชาของหลวงปู่สมชายทิตวิริโยมาตลอดปัจจุบันนี้ก็มีกุฏิ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์ซึ่งอยู่บน บนภูเขาขึ้นไปเล็กน้อยไม่ได้เข้าไปในเขตพื้นที่ของป่าไม้เป็นพื้นที่ของเราเองจำนวนสิบหลัง แล้วก็มีศาลาส่วนกลางคือศาลาการเปลี่ยนซึ่งใช้ประกอบศาสนกิจของวัดเมื่อมีเสนาสนะต่างๆครบถ้วนบริบูรณ์แล้วก็ยังดำริที่จะทำให้วัด ของเราเนี่ยให้สมบูรณ์ครบบริบูรณ์สมบูรณ์ขึ้นก็ต้องมีอุโบสถ อุโบสถซึ่งเป็นสถานที่ทำสังฆกรรมของพระสงฆ์เราจะเป็นบวชนาคเป็นทำสังฆกรรมต่างๆเกี่ยวกับพระสงฆ์ก็ต้องมีอุโบสถต้องใช้อุโบสถทั้งสิ้นดังนั้นวัดเรานี้ก็ยังไม่มีอุโบสถก็เลยได้เริ่มดำริที่จะก่อสร้างอุโบสถขึ้นมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ได้ซื้อพื้นที่ ต่อจากชาวบ้านขยายพื้นที่ออกไปเพื่อจะทำอุโบสถให้งดงามและก็เป็นหลักชัยทางพระพุทธศาสนาทิ้งช่วงระยะเวลามันเป็นระหว่างโควิดเสร็จแล้วก็มามาในวางศิลาฤกษ์อุโบสถโดยเจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์จากวัดบวร มาเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์อุโบสถ เมื่อวางอุโบสถก็ท่ามกลางสถานการณ์โควิดอีกเช่นกันก็ยังไม่ในช่วงนั้นสถานการณ์โควิดก็ยังรุนแรงมากก็ทำอะไรต่างๆได้ไม่เต็มที่เมื่อสถานการณ์โควิดผ่านพ้นไป การก่อสร้างของเราก็ได้เมื่อวางศิลาฤกษ์ลงไปแล้วก็ได้ก่อสร้างไปได้เพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับ เศรษฐกิจในบ้านเมืองเราด้วยสิ่งของข้าวของอะไรต่างๆก็ค่อนข้างที่จะแพงทางวัดก็เมื่อมีทุนทรัพย์ในจำนวนก้อนหนึ่งในระยะนั้น มีทุนทรัพย์เพียงเล็กน้อยและก็ได้ใช้ทุนทรัพย์ที่ชาวบ้านที่บรรดาศรัทธาญาติโยมบริจาคมาทั้งหมด บริจาคมาเท่าไหร่แล้วก็สำหรับ ที่มีวัตถุประสงค์ในการก่อสร้างอุโบสถแล้วก็ได้ได้ดำเนินการก่อสร้างอุโบสถไปทั้งสิ้น ตั้งแต่ซื้อที่ปรับพื้นที่ แล้วก็วางศิลาฤกษ์วางเทฐานรากอุโบสถจนกระทั่งมาที่เราเห็นเสาอยู่เมื่อได้ก่อสร้างมาได้ระยะขนาดนี้ทุนทรัพย์ของทางวัดก็หมดลงหมดลงทางวัดก็เลยงดพักลงไปสองปีแล้วเมื่อพักการก่อสร้างลงไปสองปีก็ปัจจุบันนี้ทาง อาจารย์ ก็ได้มีดำริว่าอุโบสถน่าจะ คืบหน้าไปอีกสักหน่อยหนึ่งก็มีจิตศรัทธาที่จะก่อสร้างต่อก็ได้รวบรวมทุนทรัพย์และคณะญาติมิตรที่เป็นสายบุญ ของมูลนิธิ รวบรวมทุนทรัพย์จากมูลนิธิอนุสรณ์สถานพระเจ้าตากสินจังหวัดนครนายกได้มาสนับสนุนทุนทรัพย์เพื่อ จะได้ต่อเติมให้อุโบสถได้คืบหน้าไปอีกเล็กน้อยก็คงจะเมื่อได้ทุนทรัพย์จากตรงนี้แล้วก็จะได้ติดต่อคณะช่างทีมงานช่างมาดำเนินการต่อเติมอีกสักเล็กน้อยเท่าที่จะ ทำได้สำหรับญาติโยมท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะ ร่วมบุญกับทางวัดในการก่อสร้างอุโบสถเพื่อเป็นหลักชัยในทางพระพุทธศาสนาแล้วก็สามารถร่วมทางวัดโดยตรงสำหรับบรรดาญาติโยมที่ได้ร่วมอนุโมทนากับทางวัด จะมากหรือน้อยไม่สำคัญอยู่ที่มีจิตศรัทธาอยู่ที่ใจของพวกเราทุกท่านทุกคนเมื่อพวกเราบริจาคในการสร้างบุญสร้างกุศลแล้วก็ขออานิสงส์จากการได้รวบ จากการที่ได้รวบรวมจตุปัจจัยทุนทรัพย์ในการสร้างบุญกุศลในครั้งนี้ขออำนาจคุณพระพุทธเจ้าพระคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงอภิบาลปกปักรักษาให้พวกท่านทั้งหลายจงมีความสุขจงมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ อุโบสถเราก็จะเป็นอุโบสถอเนกประสงค์ชั้นล่างก็สามารถทำในการทำประพฤติปฏิบัติธรรมญาติโยมมาปฏิบัติธรรมได้เป็น อาคารข้างล่างชั้น บนก็เป็นสำหรับพระสงฆ์ทำสังฆกรรมมีโครงการที่จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของสำคัญไว้บนยอดปรียอดของอุโบสถ
ข้าพระบูชา ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ เครื่องบูชา
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หันธรรมยังธรรมสังคีมาติกาปะทังพนามาเส กุศล ธรรมาอกุศลธรรมาอัปยากตาธรรมา อนิจจาวาตสังขารา โอปาทวายธรรมิโน โอปาทิตวานิรุชันติเตสังรูปะสโมทุโข
ท่านทั้งหลาย ที่ท่านทุกข์อยู่ ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์ ท่านทั้งหลาย ที่ท่านมีความสุขแล้ว ก็ขอให้มีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป สิ้นกาลนานเทอญ
จากนั้นนะครับคณะบุญก็ได้ถวายพระรูปลอยองค์บูชาขนาด เก้า นิ้วจำนวน ห้า องค์ ซึ่งถวายเป็นครั้งที่สองแล้ว รวม สิบ องค์สำหรับมอบให้ผู้มีจิตศรัทธาร่วมสร้างโบสถ์วัดเขาสอยดาวเหนือ และปัจจัยจำนวนหนึ่ง จากทางอนุสรณ์สถานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจังหวัดนครนายก จากผู้สั่งจองเหรียญมหาราชพลิกแผ่นดินรุ่นหนึ่งครบรอบ ยี่สิบเก้า ทศวรรษเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการสร้างโบสถ์ต่อไปแม้จะจำนวนไม่มากก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่เพราะได้สร้างสิ่งมงคลทั้งหมด สาม อย่าง คือสถานปฏิบัติธรรม โบสถ์ และเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
ภาวะตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพเพวตา ธัมมาสังฆา นุภาเวนะ สัทธาโส ทิ ภาวั นตุเต
สิ่งใดๆที่ ได้ผูกได้เกี่ยวพันธนาการกัน หากเป็นบุญสำคัญ ผู้ใดที่มีจิตสำคัญในการสร้างบารมี หากวิญญาณใดที่รอผลบุญก็ขอให้รับผลบุญนี้ไป หากผู้ใดที่มีความพยาบาทอาฆาตผูกเกี่ยวพันธนาการ ก็ให้ปลดพันธนาการด้วยบุญที่อุทิศครั้งนี้ ขอให้ขาดต่อกันตั้งแต่บัดนี้ด้วยอำนาจของบุญที่สร้างเทอญ
ขออนุโมทนากับผู้มีจิตศรัทธาในองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่สั่งจองเหรียญมหาราชพลิกแผ่นดินรุ่นหนึ่งรายได้สมทบทุนสร้างโบสถ์ทั้งหมดสองที่และเจดีย์ทั้งหมดสองที่ คลิปหน้าจะพาทุกคนไปกราบสรีระหลวงปู่สมชายทิตวิริโยที่วัดเขาสุกิม และมาจังหวัดจันทบุรีทั้งทีไม่พลาดกับการเดินทางนมัสการรอยพระพุทธบาทเขาคิชกูฏและสักการะองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพระอริยบททรงนั่งบัลลังก์ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะครับ
อานิสงส์ในวันนี้นะคะได้มาร่วมบุญสร้างโบสถ์ที่วัดสอยดาวเหนือ และก็ได้มาขึ้นเขาคิชกูฏผลที่ได้คือลงมารู้ว่าถูกหวยสามตัวตรงเลยค่ะ